สไปร์ทประกาศเป็นแฟนกับอุงเอิงแล้วครับ เผยบอกเป็นพิธีจริงๆเป็นแฟนกันอยู่แล้ว ลั่นรักแกนะ โดยสไปร์ทได้ออกมาโพสต์คลิปในช่องยอทอของเขา ซึ่งใช้ชื่อตอนว่าเมื่อ spd เซอร์ไพรส์ห้องสตรีมเกมให้แฟน ต้นคลิปเนี่ยสไปร์ทได้บอกว่าอย่าเรียกอุงเอิงว่าแฟนเลย เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยขออุงเอิงเป็นแฟนแม้แต่ครั้งเดียวครับ เป็นได้แค่เพื่อนนั่นก็คือเพื่อนบวกแฟนสไปร์ทบอกว่าแล้วเราจะอยู่ในสถานะนี้อีกนานเท่าไหร่ และสไปร์ทยังบอกอีกด้วยนะครับว่าอุงเอิงเนี่ยดูแลเขามาดีโดยตลอดเลยครับ โดยเฉพาะตอนที่เขาไปทำตา อุงเอิงเป็นเหมือนดวงตาคู่ใหม่ให้กับเขาเลย และเมื่อเขาได้ดวงตาคู่ใหม่มา อุงเอิงคือคนแรกที่อยู่ดูโลกใหม่ไปพร้อมกับเขา สไปร์ทจึงอยากทำอะไรตอบแทนให้กับอุงเอิงบ้าง เขาก็เลยทำห้องสตรีมให้กับอุงเอิงครับ เพราะว่าอุงเอิงนั้นฝันอยากเป็นสตรีมเมอร์นั่นเอง และในตอนท้ายคลิปสไปร์ทได้หยอดคำถามหวานถามอุงเอิงไปว่าสรุปเป็นแฟนกันไหม ซึ่งอุงเอิงตอบว่า yes นั่นเองครับ สไปร์ทบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากับอุงเอิงเป็นแฟนกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่เคยขอมาก่อน เลยขอให้เป็นพิธี และเพื่อที่จะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆ และเขาอยากจะเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำได้ว่า ครั้งหนึ่งก็เคยมีโมเมนต์แบบนี้ และอยากจะขอโทษอุงเอิงที่ทำให้ลำบากมาก่อนครับ เพราะว่าเวลาเจอดราม่าอะไรเนี่ยอุงเอิงก็จะโดนด่ามาโดยตลอดเลย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากความผิดของเขาเองด้วยที่ไม่ชัดเจนเอง จริงๆแล้วเขาควรที่จะชัดเจนให้มากกว่านี้ อุงเอิงบอกว่าไม่เป็นไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ มันเป็นประสบการณ์ สไปร์ทยังบอกอีกด้วยนะครับว่าการทำคลิปนี้เขาเลือกที่จะขออุงเอิงเป็นแฟนครับ และเลือกที่จะเดินทางไปพร้อมกับอุงเอิง เหมือนกับที่เขาเล่นเกมไปด้วยกัน ซึ่งมันก็เหมือนกับชีวิตจริงที่ไม่ใช่แค่เราจะเดินทางมาถึงจุดนี้แบบง่ายๆได้ มันต้องผ่านสุขผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาว สไปร์ทบอกว่าอุงเอิงเชื่อมั่นในตัวเขา และอุงเอิงพร้อมที่จะเดินทางไปกับผมจริงๆ หลังจากนี้เราจะอยู่ดูแลกัน จะขอเป็นแฟนกับแก ที่ผ่านมามีอุงเอิงคอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจช่วยเหลือมาโดยตลอด ขณะที่อุงเอิงบอกว่าทุกอย่างที่ทำให้เนี่ยเพราะว่ารักสไปร์ทจริงๆ ส่วนใครจะมองยังไงเนี่ยไม่รู้ แต่ว่าในมุมของเอิงแล้ว สไปร์ทคือผู้ชายที่ดีมากๆคนหนึ่ง รู้ว่าเนื้อแท้เป็นยังไง สไปร์ทบอกว่าหลังจากนี้จะจับมือเดินทางไปพร้อมกับเอิง ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปถึงวันที่ต้องสร้างครอบครัวด้วยกันไหม แต่อยากจะให้คลิปนี้เป็นความทรงจำจริงๆ ที่ตั้งใจทำมากให้กับแฟนคนหนึ่งของผมที่มีในปัจจุบัน อยากจะบอกเอิงว่ารักแกนะ
ผมอยากบอกว่าฉันรักแกนะ
โอเค